Bunthattong ทำเรื่องอีกแล้วจ้า วันนี้มาร้านทิรานะ ร้านนี้เราเคยมารอบนึงแล้ว วันนี้ขอมาลองเมนูใหม่บ้าง ร้านอยู่หน้าซอยจุฬา 18 นะ เมนูแรกที่มาลองก็คือไข่เบียดกุ้ง ไข่ดาวสามฟองทอดมาเยิ้มๆโปะด้วยกุ้งตัวใหญ่ๆ ราดน้ำปลาพริกของทางร้านลงไปทุกคนมันฉ่ำอร่อยมาก ที่ร้านเนี่ยเขามีซอสแล้วก็พริกเผาสูตรของทางร้านเองด้วยนะ อร่อยกลมกล่อมเอาไปราดได้ทุกเมนูเลยจ้า ส่วนตัวนี้ข้าวหน้า pork chop นะ เมนูดังของร้าน ก็ราดซอสทิราลงไปฉ่ำๆนะจ๊ะ ตัว pork chop เนี่ยนุ่มหอมไม่เหนียวเลยนะ บอกเลยว่าต้องลอง จิ้มกับซอสแล้วก็ไข่แดงคือดี ส่วนใครชอบไข่ข้นนุ่มๆ แนะนำเมนูนี้ top ด้วยหมูแดงหมัก 48 ชั่วโมงสูตรของทางร้าน เมนูนี้กินคู่กับพริกเผาคือเข้ากันสุดๆ ไข่ข้นคือนุ่มมาก มาซดซุปหมูสับผักกาดดองแบบเปรี้ยวๆ กลมกล่อมให้คล่องคอกันต่อ ส่วนตัวนี้เป็นหนึ่งในเมนูที่ชอบที่สุด ฟักทองทอดซอสไข่เค็ม ครั้งแรกที่เรามาลองเนี่ยเป็นข้าวโพดทอดซอสไข่เค็มนะ แต่วันนี้ลองเปลี่ยนเป็นฟักทองดูบ้าง ตัวซอสไข่เค็มเนี่ยเขานัวมันหอมไข่เค็ม